คุณไซอิ๋วเป็นตัวแทน นำคำกล่าว อันนี้นะพวกเรามาข้างหน้านี้มาข้างหน้าขยับมาข้างหน้า
โยมมานั่งตรงกลาง
ขยับมานั่งกล้องถอยหลังหน่อยนึงนะ ขยับมาเลย เข้ามาขยับมา
นักเรียนเข้าไปเลย
ขยับมาอยู่ข้างหลังนี่เลยแล้วถอยไปกล้องถอยไปข้างนอก
มา
เข้ามาเลยขอเข้ามาทั้งพ่อครัวแม่ครัวอาหารเผ็ดไปจืดไปจางไปขอเข้ามาเราก็จะได้ไม่มีอะไรนะ
ค่ะ ทุกท่านนะคะพนมมือแล้วก็หันมาทางเจ้าครูถนอมทีปังกโรแล้วก็พระคุณเจ้า ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวตามนะคะสามจบอาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยนามของตนเองออกมาค่ะ
ชัยชนะสอนที่ข
หากมีการใด
หากมีการใด
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนา
ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนา
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
เจ้าครูถนอม
เจ้าครูถนอม
และพระคุณเจ้า
และพระคุณเจ้า
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
กราบ
อโหสิอโหสิโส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  ขอหลวงพ่อแสดงโตสักหน่อย
ค่ะ
ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิ ชโย โห
โอหิสยาสุยยะ
หิชยาสุชยมังคะเล
คะเล อปรา
อป ราชิตปันรังเกสีเสปตวิโภค
จิตบัน สี เส คะเลอภิ
อภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตป
ปโม
โมทติสุนาคาตังสุมัง
ทาติสุนัข สุมังคลังสุป
พาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโต
ภาตังสุ ตัง โต
จะสุจิตังพระมจาริสุปทักขิ
จะ ตัง มา ตินัง
กายกรรมังวาจากินังปทักขินังมโนกรรมังปณิติ
เต
ปทักขินาปทักขินานิกัตตวาน
นานิกตวานะละ
รพันธ
ต
เท
เต
ปทักขิเน
สาธุ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามอบใบประกาศกันเดี๋ยว ขยับโต๊ะนี่มาข้างหน้าหน่อยหนึ่งผู้ชายช่วยขยับมาหน่อยนะเราถ่ายมุม